นะลูกอย่างลูกเนี้ยถ้าเราเอาเข้าไปก่อนเอาใส่ในหม้อก่อนมันก็จะสุกเร็วเนาะ แล้วก็ลูกนี้สงสัยจะเข้าหลังสุด ลูกนี้เป็นลูกที่สอง โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยเนาะของเด็กเดี๋ยวเขาจะกินข้าวกับไข่ต้มสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน สวัสดียามสายๆเนาะวันนี้ลูกชายอยากกินไข่ต้ม ไข่ต้มจ้ะแล้วเราจะมาต้มไข่กันว่าต้มยังไงให้มันเป็นยางมะตูมเนาะ ไก่ได้ต้มน้ำเอาไว้แล้ว ต้มน้ำแบบเนี้ยจ้ะอย่าให้มันเดือดนะเดือดแล้วไข่เราจะแตก เอาไฟ กลางค้อนไปอ่อนเนาะแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ค่อยๆใส่นะอย่าใส่แรงเดี๋ยวไข่เราจะแตก ใส่ลงไปเลยต้ม3ลูกก็พอ เพราะไข่มันเหลือไม่เยอะเนาะ ตั้งเวลาจ้ะ ไก่จะต้ม8นาทีนะ มันจะพอดีโอเคเดี๋ยวรอ8นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วทุกคน8นาทีปิดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเทน้ำ จะทำการเทน้ำร้อนออกจ้ะ ก็ ใส่น้ำเย็น บุบไข่ก่อนนะ แล้วเอากลับเข้าไป บุบจ้ะให้มันนิ่ม เราจะแกะดูเนาะ ว่ามันจะยางมะตูมหรือเปล่า เขาบอกว่าแกะไข่ในน้ำมันจะแกะง่าย อันนี้ไม่เคยลองนะ ผ่าไข่ ได้มีดมาละ ชุบน้ำก่อนจ้ะ มาผ่าให้ดูเลยว่ามันจะยางไหมจะตูมไหม ไม่จ้ะ นี่คือไข่ต้ม8นาทีจ้ะ มี ข้างในเป็นยางนิดหน่อย ถ้าต้ม7นาทีนะมันจะแกะไม่ได้จ้ะเพราะมันจะเร็วเกินไป อู้นี่จ้ะ ไข่ต้ม8นาที ไก่เคยต้ม7นาทีละ <coughs> มันเหลวเกินไปจะมันแกะไม่ได้ อันนี้สุกไปหน่อย อันนี้จ้าทุกคน ไข่ต้ม8นาทีของเรา เสร็จแล้วก็ บางลูกก็อาจจะสุกเกินไปกินกับน้ำจิ้ม3รสจ้ะ นี่จ้ะทุกคนไข่ต้ม ไข่ต้ม8นาที ทานมา โอเคนะยังไงคลิปนี้ไก่ก็ฝากไปด้วย อย่าลืมไปลองทำกันนะ ถ้าใครอยากได้ไข่ยางมะตูม ต้ม น้ำร้อน8นาทีจ้ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย